ไปบนระเบียบเล่นเสียไล่แทรกไล่กับน้ำกูใจคุณตลบผมลำน้ำนาบ้านตำบลเทศบาลหอคำหอคำบอกว่าภายในจะมาลงน้ำเนี่ยลงน้ำแดงลงน้ำหนึ่งฝั่งนี้มีน้ำเทพบุตรหงทองหงทองหงทองภายในจะแทงเจอกับลงน้ำน้ำเงินสิงห์อีสานสิงห์อีสานกับไม่พอโชตีตลอดพอไม่ไล่บนระเบียบไล่เสียไล่แทรกไล่กับน้ำกูใจคุณตลบกบลำน้ำแม่โขใครดีกันอยู่มองตามสายตามองตามสายตาสิงห์อีสานนำมาแล้วเว้ยสิงห์อีสานนำมาแล้วเว้ยหงทองว่ายังไงจะขนองลำหรือไม่ในเมื่อสิงห์ยิงหงหงจะยิงสิงห์ว่าสิงห์ยิงหงใครดีใครอยู่
แล้วประมาณ600เมตรสุดท้ายบอกใครดีก็อยู่ใครตกใครไปบอกว่าเสื้อผ้าที่เก็บมาเก็บไว้เรียบร้อยล่องน้ำแดงเรือมีเป็นความเทพพระบุตรของเรามาเลยหลองขายบอกว่าอะไรหมดเลยมีอะไรขยี้ไล่ตีเสมอต้องไปรถต้องผุดลบคนตลาดทับเรือต้องน้ำมายืนใกล้แตกเป็นฟองปล่อยพ้นมาแล้วปลาปูอยู่ไม่ได้แล้วเพราะเรือไปสกัดกันล่องน้ำแดงเรือมีเป็นคำว่าเทพพระบุตรของคำพระบุตรของคำบอกว่าจะไผ่แรงแจงไม่มาพระบุตรของคำพระบุตรของคำพระบุตรของคำบอกว่าแรงแจงมีแล้วไปเมื่อเจอกับสีจานบอกว่าไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ตีเสมอตั้งคนละซับมาอย่างนี้บอกว่าหรือตายเรือโว้ย
แล้วในขณะนี้เหลือประมาณ300กับ22เมตรสุดท้ายอนุในนามเทพบุตรเทพบุตรหงทองเทพบุตรหงทองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเหมือนกันรู้อยู่ด้วยเทศบาลหาดคำเทศบาลหาดคำดูต่างคนต่างไปต่างคนต่างอัดต่างคนต่างสิงห์อีสานสิงห์อีสานคู่ชิงเมื่อวานนี้วันนี้จะเป็นอะไรจะเจออะไรต่างคนต่างไปต่างคนต่างอัดดู15ฝีพายในขณะนี้เต็มลำยาวไปเลยโผล่ใส่กันมาดูสิงห์อีสานไล่บทไล่เบียดไล่เสร็จแรกตีแรงแซงนี้มาแซงนี้ขึ้นมาเอาดูด้วยอำเภอโพนพิสัยอำเภอโพนพิสัยจบเลยจบพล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 ในนามสิงห์อีสานหนีแล้วเว้ย
ดูที่ว่าไอ้สิงห์อีสานเป็นคู่ชิงเมื่อวานแต่เทพบุตรหงทองเป็นแชมป์ที่จังหวัดเชียงใหม่มาหมาดๆก็ว่าแชมป์จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้จะทำอะไรสิงห์อีสานได้หรือไม่ได้เอาเลยเฮ้โ
สารพา หงทองอีสาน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  เข้า เส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่ร่องน้ำสองร่องน้ำน้ำเงินครับเรือสิงห์อีสานชนะครับเที่ยวนี้
ครับผมก็ลืมดูเรือว่ามันชนะกันยืดยาวแค่ไหนมัวดูที่คนพาก มันกว่าดูเรืออีก
ครับ